พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ไปที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ สิบ พระเครื่องภาคอีสาน สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่มั่นที่น่าสนใจก็จะมี เหรียญดอกจิก หลวงปู่มั่นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครั้งแรก สร้างโดยหลวงพ่อพุทธานิโย ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีสองพิมพ์ก็คือ พิมพ์หน้าหนุ่ม และยันแปด หน้าสี่หลังสี่เรียกว่ายันแปด จำนวน สามพัน ถึง ห้าพัน เหรียญ มีเนื้อทองแดงและทองแดงกระไหลเงิน เนื่องจากเหรียญนี้ออกก่อนที่หลวงปู่มั่นจะละสังขาร จึงมีความเชื่อกันว่าหลวงปู่มั่นท่านอาจจะได้ทำการอธิษฐานจิต ส่องเหรียญดอกจิก แต่ที่แน่ๆเลย เมื่อองค์หลวงปู่ยังทรงสังขารอยู่ ก็ย่อมเป็นธรรมดาของพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่จะเจริญเมตตาจิตต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านย่อมเจริญเมตตาอยู่เนืองๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในกระแสแห่งเมตตาของท่านหรือไม่ เหรียญรูปเหมือนท่านนี้ อาจจะดึงดูดพลังแห่งเมตตาจิตที่ท่านได้แผ่ออกมาแล้วก็ได้ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ รูปเหมือนครูบาอาจารย์เราใช้เป็นอนุสติในการเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณได้โดยไม่ต้องสงสัยหลวงปู่จันทร์ เขมิโย อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครพนม วัตถุมงคลแต่ละรุ่น โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรก เป็นที่เสาะแสวงของบรรดาเซียนพระนักสะสมพระเครื่อง ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูห่วง จัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงิน เนื้อทองแดงกระไหลทอง เนื้อทองแดงผิวไฟ และเนื้อทองแดงรมดำ จัดสร้างรวมกันจำนวน สองพันห้าร้อย เหรียญ เท่าจำนวนปีพุทธศักราช ด้านหน้าเหรียญนั้นมีเส้นนูนรอบเหรียญใต้หูห่วงสลักคำว่าวัดศรีเทพนครพนม ตรงกลางเหรียญมีรูปเหมือนหลวงปู่จันทร์ครึ่งองค์ ด้านล่างสลักตัวหนังสือนูนคำว่า เจ้าคุณสารพานมุนี ด้านหลังมีเส้นสันขอบ ตรงกลางเหรียญเป็นยันแปดทิศ โครงสร้างยันดังกล่าว มีคาถาพระเจ้าห้าพระองค์กำกับไว้ มีความหมายปลอดภัยทั้งแปดทิศ ภายในโครงยันสี่เหลี่ยมผืนผ้าไขว้กับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด มีอักขระในช่อง สี่เหลี่ยมเล็กนับได้ ยี่สิบห้า ตัว ด้านล่างระบุพุทธศักราชที่สร้าง สองพันห้าร้อย ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูง เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม นับวันจะยิ่งหายาก หลวงปู่จันทร์ สุวรรณมาโจ ถือกำเนิดเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ปีมะเสง ณ บ้านท่าอุแทน หมู่สาม ตำบลท่าอุเทน อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เหรียญหลวงปู่ดุล วัดบุรพาราม อายุ เก้าสิบหก ปี รุ่นลาภผลพูนทวี ที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถ ออกวัดดงเย็นมหาวิหาร วัดบ้านกวาง อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงปู่ดุล วัดบุรพาราม ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุต จังหวัดสุรินทร์ เป็นเจ้าอาวาสวัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเป็นผู้มีภูมิปัญญาทางธรรมเป็นเลิศ หนึ่งในกองทัพธรรมพระกรรมฐานแห่งภาคอีสาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด มีโอกาสกราบนมัสการศึกษาธรรมกับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบุรพา ต่อมาได้มุ่งบำเพ็ญความเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ธุดงค์จาริกไปในแถบอีสาน ช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลังออกพรรษา ได้ออกติดตามท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ธุดงค์มาถึง บ้านม่วงไข่จึงได้แวะพักที่วัดโพชัย อุดรธานีได้พบท่านอาญาครูดีพระอาจารย์กู้ ธรรมทินโน พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ท่านนั้นเป็นพระที่มีอายุยืนถึง เก้าสิบหก ปี และมรณภาพปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลักการสอนเรื่องการดูจิตของท่าน เป็นที่โด่งดังมาก ในปัจจุบันก็มีศิษย์ของท่านสอนการปฏิบัติแนวนี้อยู่หลายองค์เช่น หลวงพ่อมนตรีหลวงพ่อสงบ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่รอดนั้น ได้มอบให้ทางวัดทุ่งศรีเมือง เหรียญพระธาตุพนมช่วยชาติ มอบให้ทางพระธาตุพนม เพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้บริจาคทรัพย์ร่วมซ่อมแซมองค์พระธาตุพนม และกว่าการบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมจะสิ้นสุดลงได้ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ แต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและบุญบารมีของหลวงปู่รอดการบูรณะองค์พระธาตุพนมก็สำเร็จลงในที่สุด นับเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่รอด ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จัดสร้างเป็นเนื้อทองแดง เนื้อสำริด และกระไหล่เงิน กระไหล่ทอง ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อมด้านหน้า เป็นรูปเหมือนหลวงปู่รอด นั่งสมาธิเต็มองค์ เหนืออาสนะ มีอักขระขอมด้านซ้ายขวาอ่านว่า อะเมอุและนะมะพะทะ ด้านหลังมีอักขระขอมอ่านว่า จากบนลงล่างเป็นสี่แถบว่า อะระหัง อะระหัง หังระอะ ยะระหา ประการสำคัญก็คือ เป็นเหรียญรูปไข่เหมือนรุ่นแรกของหลวงปู่รอดที่ปลุกเสกด้วยตัวท่านเอง จึงนับเป็นเหรียญอันทรงคุณค่าทางด้านเมตตาจิต ทั้งมีพุทธคุณปรากฏเป็นเลิศในด้านเมตตามหานิยม ทำให้ได้รับความนิยมอย่างสูงตลอดแนวลำน้ำโขง ลำน้ำชี ลำน้ำมูล ตลอดจนแนวนักนิยมสะสมเหรียญคณาจารย์เหรียญฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ หลวงปู่สิงห์ คณุตยาคโม หลังยันนกคุม วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อย เนื้อทองแดงกระไหลทอง พุทธคุณตามความเชื่อใช้บูชาป้องกันไฟไหม้ ป้องกันทรัพย์สินเงินทองข้าวของไม่สูญหาย แล้วเครื่องรางโชคลาภค้าขายดีมีกำไร เรียกทรัพย์เรียกเงินทองโชคลาภ ความโชคดีความเป็นสิริมงคล บันดาลให้ความสำเร็จความสมหวัง สมดั่งใจปรารถนา เจรจาติดต่อการงานค้าเป็นสำเร็จทุกอย่างไป ดังจิตคิด พระญาณวิสิน สิมิทธิวิจารณ์ หรือท่านพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม นับเป็นศิษย์รุ่นแรกและสำคัญองค์หนึ่งของท่าน พระอาจารย์มานภูริทัตโต ที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง โดยได้รับความไว้วางใจจากพระอาจารย์มั่นมาก จนได้รับสมญานามว่า แม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพธรรม โดยได้สั่งสอนลูกศิษย์และคอยควบคุมดูแลศิษย์ในการประพฤติปฏิบัติทำสมาธิ และเดินจงกรมเพียงแต่ท่าน นั่งทำสมาธิ ท่านก็สามารถล่วงรู้ได้ว่า พระเณรองค์ไหนปฏิบัติอย่างไรบ้าง สามารถรายงานให้ท่านพระอาจารย์มั่นทราบได้ทุกองค์ จนเป็นที่เคารพยำเกรงแก่ศิษย์ทุกองค์ จนไม่กล้าประพฤติการกระทำอันใดในสิ่งที่ผิด เพราะเกรงว่าท่านอาจารย์สิงห์จะล่วงรู้ ท่านนั้นมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ที่ตามธุดงค์อยู่ในป่าที่เขาฝึกบำเพ็ญเพียรกับท่านอาทิ ท่านอาจารย์ฟั่น หลวงปู่อ่อน หลวงปู่คำดี หลวงปู่ขาว และท่านก็ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่องค์หนึ่งในหมู่ลูกศิษย์รองจากท่านพระอาจารย์มั่น เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สร้างในงานฉลอง ยี่สิบห้า ศตวรรษ ปี สองพันห้าร้อย ของทางสายวัดป่าในงานนี้ มีการสร้างวัตถุมงคลหลายอย่างครับ ออกที่วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา เป็นงานพิธีใหญ่ที่มีศิษย์สายนี้มาร่วมงานกันมากมาย ท่านพระอาจารย์สิงห์ในช่วงชีวิตของท่าน ไม่ได้สร้างวัตถุมงคลออกมาสักเท่าไหร่นัก จะมาสร้างในยุคบั้นปลายชีวิตของท่านครับ ท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธ ฉลองพระพุทธ ยี่สิบห้า ศตวรรษ ของสายกรรมฐาน สายท่านอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นงานฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ พอศสองพันห้าร้อย เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาจัดงานที่วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในอดีตเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางและศูนย์รวมพระกรรมฐานสายอาจารย์มั่น วัดหนึ่งทางภาคอีสาน ซึ่งท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม หลวงปู่สุขธรรมโชโต วัดโพไซทอง ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงปู่สุขออกเดินธุดงค์ไปหลายแห่ง ด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้เรียนกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และด้านพระเวทวิทยาคมต่างๆ ท่านได้ศึกษากับพระอาจารย์อิน ภิกษุชาวเขมรซึ่งธุดงค์มาจากเมืองศรีโสพล และได้มาสร้างวัดหนองติมอยู่ในเขตอำเภอตาพระยา ซึ่งเดิมนั้นขึ้นอยู่กับจังหวัดปราจีนบุรี หลวงปู่สุขท่านเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และก็สมถภาวนาอยู่เป็นประจำ ปฏิบัติธรรมโดยความเคร่งครัด ชาวบ้านกล่าวขานกันว่าท่านสำเร็จถึงขั้นอภิญญา ด้วยวัดปฏิบัติที่ดีงาม ความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านเล่ากันปากต่อปาก ถึงกับมีผู้เลื่อมใสหลวงปู่ในหลายจังหวัด เดินทางมากราบนมัสการ การสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่สุข ได้ร่วมกับพระอาจารย์พิชัย รัตนญาโน จัดสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ประมาณเดือนสิงหาคม พระประหลัดมานพ ได้นิมนต์หลวงปู่สุขมาร่วมในพิธีพุทธาภิเษก มีรูปหล่อเหมือนบูชา เนื้อโลหะ ขนาดหน้าตักสามนิ้ว เป็นรุ่นแรกรูปเหมือนลอยองค์ พิมพ์หน้าบาก เนื้อทองผสม และรูปไทยอัดกระจก วัตถุมงคลของหลวงปู่สุข ซึ่งเป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชน โดยทั่วไป ราคานั้นเช่าหาในปัจจุบัน จึงมีราคาแพง เพราะเสาะหาได้ยากยิ่ง โดยเฉพาะรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุข วัดโพไซทอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง มีค่านิยมหลักล้านบาททุกองค์ แต่ใช่ว่าจะมีเงินหาเช่ากันได้ง่ายๆ ปัจจุบันนั้นเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่จะมีราคาสูง บางครั้งมีเงินแต่ไม่มีของจึงเป็นที่ต้องการของตลาดพระสากล เหรียญหลวงพ่อพุธฐานิโย รุ่นแรก วัดป่าสารวัน เหรียญหลวงพ่อพุธฐานิโยรุ่นแรก ได้จัดสร้างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา หลังรอยพระพุทธบาท หรือบางท่านเรียกกันว่าเหรียญตีนโต เหรียญเนื้อทองแดงรุ่นแรกหลวงพ่อพุธออกที่จังหวัดอุบลราชธานี จำนวนในการสร้างนั้นเล่ากันว่าจะมีประมาณ สามพัน เหรียญ พระราชสังวรญาณ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน อำเภอเมืองนครราชสีมา และท่านยังเป็นลูกศิษย์องค์สุดท้ายของพระครูวิเวกพุทธกิจ หลวงพ่อพุธฐานิโย ท่านมีนามเดิมว่า พุทธอินทรหา ท่านเกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในช่วงวัยเยาว์ท่านได้ออกศึกษาหาความรู้ในโรงเรียนประชาบาลวัดทรายทอง ท่านได้เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จึงได้ออกมาแล้วบรรพชา เป็นสามเณรเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อมีอายุได้ สิบห้า ปี ท่านวัดอินสุวรรณ บ้านโคกพุทธาจังหวัดสกลนคร โดยมีท่านพระครูวิบูลย์ธรรมขันธ์ เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน เป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านพระอาจารย์เสาได้พาไปฝากตัวเป็นศิษย์พระยา พิสารเถร วัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร ซึ่งหลวงพ่อพุธได้จำพรรษาเรื่อยมา จนอายุครบบวช ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ วัดปทุมวนาราม และในช่วงสงครามแปซิฟิก ท่านได้อพยพกลับไปจำพรรษาที่วัดบูรพา จังหวัดอุบลราชธานี และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน หลวงพ่อพุธท่านได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมสิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี และ ห้าสิบเจ็ด พรรษา เหรียญรุ่นแรกมนต์พระกาบ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หมุน ท่านออกณวัดบ้านจาน หลวงปู่มอบหมายให้พระมหาปิ่น เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง หลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตปลุกเสกตลอดไตรมาส และปลุกเสกครั้งใหญ่สำหรับทัพสุดท้ายเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ วัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ใดคิดร้าย ผลร้ายนั้นย่อมสะท้อนกลับ หรือเพียงคิดเป็นศัตรู คนคิดก็แย่ นี่คือคำพูดของหลวงปู่หมุนทิศสีโร อมตะเถระห้าแผ่นดิน กับเหรียญรุ่นแรก ที่ออกวัดบ้านจาน ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงปู่ได้ทรงบรรจุมนต์พระกาบสะท้อนกลับ ยันด้านหลังเหรียญเป็นยันหนุมานเชิญธงหมายถึง ชัยชนะ พุทธคุณดีเด่น คือแพ้ไม่เป็น หลวงตามหาบัวยังบอกกับลูกศิษย์ว่า อยากได้วัตถุมงคลที่แรงด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ให้มาขอกับหลวงปู่หมุน และอีกยังหลวงพ่อกวย ท่านยังยกย่องว่าหลวงปู่หมุนเก่งมากๆ ให้ลูกศิษย์ไปกราบท่านให้จงได้ หลวงปู่หมุน ท่านนั้นมีพลังจิตของสูงมากๆ วัตถุประสงค์การสร้างเหรียญรุ่นนี้ การสร้างเหรียญรุ่นแรกนี้ เพื่อจัดหาจัตุปัจจัย จัดซ่อมแซมสร้างเมรุเผาศพที่วัดบ้านจาน ซึ่งได้ชำรุดทรุดโทรมอยู่ในสภาพที่ใช้การไม่ได้ ญาติโยมที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ วัดหากประสงค์จะจัดงานอวมงคลก็ต้องพากันเดินทางไปจัดงานวัดอื่น ซึ่งอยู่ไกลออกไป ทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและเสียเวลาไปมาก พร้อมกันนี้ปัจจัยรายได้ส่วนหนึ่งที่ได้มาจากการออกเหรียญรุ่นแรกนี้ จะนำไปสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ วัดดอนนาราง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ อันเป็นวัดที่หลวงปู่หมุนท่านสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดตั้งแต่เมื่อครั้งที่หลวงปู่หมุนอายุ หกสิบ ปีเศษ เหรียญรุ่นแรกนี้ขึ้นอภินันทนาการแด่ผู้ที่บูชาร่วมทำบุญกับหลวงปู่หมุนทุกท่าน จำนวนการสร้างเหรียญรุ่นแรก วัดบ้านจานเนื้อทองคำจำนวน ยี่สิบ เหรียญ เนื้อเงินจำนวน สองพัน เหรียญ เนื้อนวะจำนวน สองพัน เหรียญ เนื้อทองแดงจำนวนสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ เหรียญเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ ต่อโค้ดและหมายเลขกำกับทุกเหรียญ ส่วนทองแดงต่อโค้ดกำกับ เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นที่หลวงปู่หมุนปลุกเสกโดยสุดยอดมหามนต์ มนต์พระกาบ หลวงปู่บอกว่าใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ติดตัว ผู้ใดจะคิดร้ายผลร้ายนั้นก็จะสะท้อนกลับหรือเพียงแค่คิดเป็นศัตรู คนคิดก็แย่แล้ว พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร ผู้เป็นแม่ทัพสายวิปัสสนากรรมฐาน ฝ่ายอรัญวาสี หรือที่เรียกกันว่าวัดป่า และยังเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา พระอาจารย์ฟั่นเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ที่บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร ในด้านวัตถุมงคล พระอาจารย์ฟั่น ได้ชื่อว่าเป็นพระป่าที่มีผู้สร้างวัตถุมงคลในท่านอธิษฐานจิตมากที่สุด โดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนมีมากกว่า หนึ่งร้อย รุ่นในยุคแรกๆ ได้มีผู้บันทึกการจัดอันดับเหรียญรุ่นต่างๆของท่าน โดยมีพลตำรวจตรีไพลิน บุญยผลึก สมัยที่ท่านเป็นสารวัตรใหญ่อยู่ที่สภ.เมืองสกลนคร ท่านมักจะไปกราบพระอาจารย์ฟั่นเสมอ โดยได้รับแจกเหรียญแจกเป็นประจำ เหรียญเกจิสายพระกรรมฐานพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรก สองพันห้าร้อยเจ็ด จากเหรียญแจกสู่มีราคา เหรียญพระอาจารย์ฟั่นที่นิยมสูงสุดก็คือ เหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สร้างโดยคณะศิษย์ทหารอากาศอันมี นอ.เกษม งามเอกเป็นผู้ดำเนินการ เหรียญรุ่นนี้มีเนื้ออัมปากาจำนวนการสร้าง หนึ่งสองร้อยสิบเก้า เหรียญ ซึ่งปรากฏตัวเลขอยู่ที่ขอบร่างของเหรียญ นอกจากนี้ยังมีเหรียญทองคำ สาม เหรียญ และเนื้อทองแดง ประมาณ สิบ เหรียญ ความพิเศษของเหรียญพระอาจารย์ฟั่นทุกรุ่น ที่มีการจัดสร้างขึ้นนั้นก็คือ ไม่มีการเปิดให้สั่งจองหรือเช่าบูชาแต่อย่างใด ผู้สร้างถวายจะลงขันกันในหมู่คณะ แล้วรับส่วนแบ่งของตนไปตามแต่จะตกลงกัน โดยเหรียญจำนวนหนึ่งถวายให้พระอาจารย์ฟันแจกฟรีแก่ชาวบ้าน หรือผู้ที่ไปกราบไหว้ท่าน โดยทางวัด ก็ไม่มีตู้จำหน่ายเหรียญแต่อย่างใด ผู้ที่ได้รับเหรียญนั้น ส่วนใหญ่ก็คือชาวบ้านที่ไปช่วยทำงานวัด โดยเฉพาะงานก่อสร้าง ซึ่งไม่มีค่าแรงแต่อย่างใด เป็นจิตอาสาอย่างแท้จริง พอตกตอนเย็น พระอาจารย์ฟันจะนำเหรียญของท่านมาแจกจ่ายแก่ชาวบ้านเหล่านั้น เป็นประจำทุกวัน คนที่ได้รับเหรียญบ่อยๆก็แจกต่อให้พรรคพวกเพื่อนฝูง ในขณะเดียวกันนั้น เซียนพระท้องถิ่นก็มักจะไปขอเช่าต่อมาอีกทอดหนึ่ง เหรียญของท่านมีประสบการณ์ในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาด ความปลอดภัย และเมตตามหานิยม จนเป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุม วัดปราสาทเยอ เนื้อทองแดง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุม วัดปราสาทเยอมีทั้งหมด สามบล็อก หนึ่ง บล็อกวัดอินทรวิหาร คือบล็อกกรุงเทพ เพราะออกที่กรุงเทพ แยกมาได้อีกสองพิมพ์ก็คือ บล็อกประคตสั้น บล็อกประคตขวา มือของเรา จะไม่ชิดขาท่านครับสร้างประมาณ สามหมื่น เหรียญ สอง บล็อกประคตยาว คือประคตด้านขวามือของเรา จะชิดขาท่าน ซึ่งจะเล่นหาสูงกว่าบล็อกประคตสั้น เพราะหายากกว่า ส่วนใหญ่มีเฉพาะเนื้อเงิน เนื้อนวะทองแดงกระไหลทอง และมีหลงมาเป็นเนื้อทองแดงบางส่วน สร้างประมาณ สี่พัน เหรียญ สาม บล็อกวัด บล็อกวัดปราสาท ด้านหน้าตรง คำว่าหลวงจะไม่มีขีดลงมา วัดจัดสร้างเองสร้างน้อยมาก บางคนได้รับจากมือหลวงพ่อ ประสบการณ์ เหรียญนี้มีพิธีใหญ่ หลวงปู่โต๊ะ และเกจิดังสมัยนั้นปลุกเสก หลวงพ่อมุมท่านเป็นสหธรรมิกกับสังฆราช แพรวสุทัศน์ มีงานสร้างพระกิ่งของสมเด็จที่ไหนท่านมักจะได้รับเชิญไป เมื่อปลุกเสกจนสายสิญจน์ร้อนพระองค์ไหนทนไม่ได้ก็จะถอยออกไปแต่หลวงพ่อมุมกลับนั่งเฉย เป็นที่ชื่นชอบของ สมเด็จพระสังฆราชแพร เมื่อตอนนั้นเกิดสงครามเวียดนาม ขนาดฝรั่งยังสร้างเหรียญของท่านเพื่อรบในสนาม มีผู้เล่าว่า เมื่องานศพร้อยวัน เปิดออกมา ท่านไม่เน่าเปื่อยแต่ไม่ทราบว่าทำไมทางวัดเผาสรีระท่าน มีชาวบ้านบอกว่า ทหารเจ็บท้องเอาเหรียญจุ่มน้ำกินหายเจ็บเลยท่านจะดังเรื่อง ปืนผาหน้าไม้มีแล้วไม่ตายโหง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไปผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ